ดีครับ วันนี้บังก็จะบอกพวก FC ทุกคนเลยนะ คือคนส่วนมากมีปัญหาเรื่องรองเท้าวินเทจก็เปิดพวกแจ็คเปอร์เซลพวกแวนอะไรพวกเนี้ยเนี่ย คือในชุดน้ำยาของพี่บังเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย เพราะตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวเนี้ย อย่างเช่นของตัวขอบขาวก็ทำขอบให้มัน จากเหลืองกลับมาขาวได้สะอาดขึ้นมาได้ แล้วก็จากพวกยางที่มันชอบแตกอย่างพวกเนี้ยโดนในนี่มาเละหมดเลยนะนี่อย่างขอบข้างล่างนี่ก็แตกหมดเลยนะ ขอบข้างล่างนี่แตกบังก็ใช้ skill ชุดนี้ของบังเนี่ยชุดสี่กุมารของบังเนี่ย กับยางตัวเนี้ย เห็นไหมตัวนี้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเย็บเลย ไม่จำเป็นต้องเย็บเลย และไม่จำเป็นต้องไปใส่กาวร้อนด้วย นะปะเนี่ยคอพวกนี้จะเจอปัญหามากไม่ว่าแวนหรือเวิร์ด เนี่ยเห็นไหมนี่ก็ส่งไม้บางทำหมดเลยอันนี้เขาก็ทำที่อื่นมาแล้วนะเขาทำที่อื่นมาแล้วนะ ทำมาแล้วแล้วติดกาวยังไงก็ไม่อยู่ติดกาวเหลืองกาวละกาวทั่วไปที่ก็ติดยังไงมันก็ไม่อยู่ เพราะว่า นี่เราตกงานไปนิดนึงอีกแล้วลืมดู เนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บตรงนี้หน่อย เนี่ย เห็นไหมติดหมดเลย ติดหนึบหมดทุกอย่างเห็นไหม เนี่ยกับพวกนี้โดนกาวร้อนแล้วรองเท้าพวกนี้อย่าไปใส่กาวร้อนเด็ดขาด แล้วรองเท้ามันพังนี่ขนาดโดนกาวร้อนมานะบางยังแก้ได้จบด้วยยางชุดนี้นะคือชุดนี้ตอบโจทย์นะทุกคนเอา skill บางไปทำได้ เพราะว่าบางทำรองเท้ามา30 กว่าปีเนี่ยบางจะรู้วิธีการแก้ปัญหาของมันเลย แล้วคนส่วนมากก็แก้ไม่ได้ด้วยโดยการใช้กาวยางทั่วไปอ่ะไม่อยู่ มันต้องเป็นกาวที่ผสมขึ้นมา แล้วก็ใช้หัวเชื้อนำเข้าจากต่างประเทศ บางใช้พวกยางนี่เป็น US ไงบางก็นำหัวเชื้อนำเข้ามาจาก US เหมือนกันพวกยางพวกนี้เป็นยาง US หมดพวกรองเท้า แวนเวิร์ดอะไรพวกนี้มันเป็นของ US เจ๊กพวกเนี้ยเป็นของ US หมด ซึ่งเราต้องใช้หัวเชื้อของ US จริงๆ ในการนำเข้าในการผสมพวกเนี้ยนะรู้เรื่องนะวัยรุ่น